สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะ เช้าบ่ายวันที่นิเคอิ VIP ทุกคนวันที่ 22 มิถุนายน 2568 นะคะทุกท่านค่ะ วันอาทิตย์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลย ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันเนาะทุกคนแต่ว่าท่านจะสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกคนก็มีเข้ามีหลุดคือกันละล่ะพี่น้องเอ้ยแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ 21 ก่อนทุกคนว่าเข้าหรือหลุดวันที่ 21 นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า 3 และ 2 หลุดหมดเลย มา 40507 เลขเด่นประจำวันมาเลข 7 นะคะ ทุกคน รอบบ่ายจะให้ 9 และ 8 มาสู่ 09786 นะคะ เด่นมาทั้ง 9 และ 8 เข้าคู่ 9779 แต่ว่า 8668 เจ็บได้จับให้เนาะพี่น้อง สายวิ่งสายลูดได้ทั้ง 9 และ 8 นะคะ ไปต่อลุ้นต่อวันที่ 21 22 ทุกคนวันอาทิตย์นะคะ ใจขอให้ FC โชคดีเหมือนเดิมถ้าชอบนะคะสำหรับวันอาทิตย์รอบเช้าจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้ 5 และ 4 มาดูคู่ความน่าจะเป็น 4994 4884 4114 4664 4004 4774 ค่ะ เอาพี่น้อง เอาซี่ก่อน ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนทีนี้เจ้า5นะคะ ทุกคนเอาซี่ขึ้นก่อนพี่น้องขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนค่ะ5995 5885 5665 5115 5775 5005 เป็นหลายแล้วพี่น้องแอดมินก็ได้ เด่นรอบบ่าย9และ8ทุกคน9นะคะ ขอโทษขออภัยทุกคนใจชนกล้อง 9559 9449 9119 9669 9889 9779 ทุกคนจับให้คือเก้าเด้อพี่น้อง97เพื่อย่านมันมา79พี่น้องมักเป็นค่ะทุกคน8ค่ะ8558 8448 8118 8668 8778 8668เมื่อวานนี้เรามาแล้วนะคะทุกคนย่านมา86ย่านมา68พี่น้อง 8แล้วได้อะไรอีกนะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องสะดุดนะคะ ทุกคนคะ8008ทุกคน มาดูค่ะทุกคนคะ54 98นะคะ4ก้อนเนาะพี่น้อง5ก้อนค่ะทุกคน59 95 58 85 4ค่ะ49 94 48 84ทุกคนจะลืมจับ54 45 <laughs> ลืมจับคู่ตัวเด่นนะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ9กับ8นะคะ95 59 94 49 98 89 85 58 84 48 FC ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะ ทุกคน ทีนี้ใจจะพาทุกคนมาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่1กับ6เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11เลข1กับเลข6นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ เด่นรอบเช้า5และ4เด่นประจำวัน1และ6เป็น5115 5665นะคะ ไม่ติดคู่ตัวเด่นเนาะทุกคน4ค่ะ4114 4664นะคะ ทุกคนค่ะ9กับ8รอบบ่ายและ1กับ6เป็น9119 9669นะคะ8ค่ะ8118 8668 8668เมื่อวานนี้มาแล้ว FC ไม่ชอบตัดออกได้เลย เพราะว่าเป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันใจก็จับให้เหมือนเดิมเนาะพี่น้อง ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิvip วันที่ 22 มิถุนายน 2568 วันอาทิตย์ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีนะคะสุขๆมันๆกันสุขทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ